ของน้ำขิงที่คุณคาดไม่ถึง เพราะหมอเฟิร์นเองยังคาดไม่ถึงเลยนะ ขนาดเรียนมาจบแพทย์แผนไทยประยุกต์มาขนาดนี้ คำถามมันมาจากคำถามที่ว่ามีหลายคนถามหมอเฟิร์นมาว่ามันมีสมุนไพรตัวไหนไหมที่มีประโยชน์เยอะๆ แล้วมันไม่ทำให้เราอ้วน มันช่วยเผาผลาญพลังงาน มันมีประโยชน์ต่อร่างกาย มันไม่สะสมในตับไต มีสมุนไพรตัวไหนบ้าง จริงๆ ถ้าถามหมอไทยอย่างเราเนี่ย มีสมุนไพรเยอะมากที่มีประโยชน์ เพราะสมุนไพรแทบทุกตัวมีประโยชน์ ถ้าคุณรู้และใช้เป็นนะ มีประโยชน์เพียบ แต่หมอเฟิร์นเอาเป็นขิงละกัน เพราะมันเป็นสมุนไพรคู่บ้านคนไทยมาตั้งแต่สมัยดึกดำบรรพ์ยุคโบราณแล้วเนาะ ก็คือขิงเนี่ยแทบจะมีทุกบ้านและแทบทุกคนที่จะเคยกิน และเชื่อว่าหลายคนชอบกินน้ำขิงถูกไหม และบางคนก็เบื่อแล้วว่าแบบฟ้าทลายโจรเนี่ยมันดังมากเลย บางคนก็กลัวว่ากินเยอะๆแล้วมันจะสะสมหรือเปล่า กินเยอะๆเขาบอกว่าปลายมือปลายเท้าจะชาหรือเปล่า บางคนมีปัญหากินฟ้าทลายโจรลำบากมาก เพราะมันรสขมถูกไหม บางคนกลืนยาเม็ดไม่ค่อยได้ กินไปแล้วฟ้าทลายโจรอมอยู่ในปาก ละลายในปาก โอ้โห ขมมาก สวัสดีค่ะ คุณ เกตหรือเปล่า ที่บ้านต้มขิงแก่ดื่มเพื่อโอ้โห สุดยอดเลย ถ้าคุณรู้อีก 3 ข้อดีของน้ำขิงนะ หมอเฟิร์นเชื่อว่าคุณจะคาดไม่ถึงในประโยชน์ แล้วคุณจะดื่มน้ำขิงอร่อยขึ้นกว่าเดิมแน่นอน เรามาเริ่มข้อแรกดีกว่านะว่า 3 ประโยชน์ของขิงเนี่ยมีอะไรบ้าง ซึ่งทุกอันมีงานวิจัยรองรับคุณสบายใจได้แน่นอน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย มาเริ่มข้อแรกเนาะ ข้อแรกขึ้นงานวิจัยมาให้ละ ข้อแรกเลยคือ การที่คุณดื่มน้ำขิงเนี่ยเขามีงานวิจัยบอกว่าช่วยลดโอกาสการติดเชื้อได้ เล่าง่ายๆอย่างนี้คืองานวิจัยเนี่ยเขาในปี 2008 เขาพบว่าเมื่อไหร่ที่เราดื่มน้ำขิงทุกๆวันนะ เขาพบว่ามันจะไปช่วยลดการติดเชื้อ ในช่องปากและทางเดินหายใจของเรา ดังนั้นการที่คุณดื่มน้ำขิงเขาจึงสรุปอย่างนี้ก็คือมันมีส่วนอาจจะช่วยทำให้ภูมิคุ้มกันของคุณดีขึ้น และมันเลยมีส่วนลดโอกาสการติดเชื้อแบคทีเรียและไวรัสได้นั่นเองดังนั้นใครดื่มขิงอยู่สบายใจได้เลย แล้วหมอเฟิร์นว่ามันเหมาะมากๆเลยนะกับช่วงนี้ที่เป็นยุคโควิดเนาะ การที่เราจะติดเชื้ออะไรสักอย่างเนี่ยที่เราต้องใส่แมสเพราะว่ามันแพร่กระจายในอากาศใช่ไหมคุยกับใครแล้วมันอาจจะเข้าปากดูดสูดเข้าทางจมูกได้ดังนั้นการดื่มน้ำขิงแล้วมันไปช่วยฆ่าเชื้อที่อยู่ในปากและทางเดินหายใจส่วนต้นเนี่ยถือว่าน่าสนใจและเป็นอีกหนึ่งทางเลือกในยุคนี้เลยนะดังนั้นใครที่ไม่ชอบกินฟ้าทลายโจรน้ำขิงก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่คุณสามารถดื่มเพื่อช่วยลดโอกาสการติดเชื้อได้ ข้อที่2 ใครมีคำถามพิมพ์มาได้เลยนะคะ หมอเฟิร์นถ้ารู้ก็จะตอบให้หมดเลย ข้อ2คือการดื่มน้ำขิงเนี่ย ช่วยลดโอกาสสมองเสื่อม มันเป็นอย่างนี้หลายคน มีข้อสงสัยมากแล้วมีปัญหาจะติดอยู่ตรงนี้มากว่า เดี๋ยวนี้พออายุเยอะขึ้นแล้วเนี่ยรู้สึกว่าจำอะไรไม่ค่อยได้เลย กลัวว่าจะเป็นอัลไซเมอร์หรือความจำเสื่อมในอนาคตหรือเปล่า หมอเฟิร์นมีสมุนไพรตัวไหนแนะนำบ้าง มีแน่นอนก็คือน้ำขิงนี่เองค่ะ เป็นสมุนไพรที่หาได้ง่าย ใครก็ตามที่กลัวว่าตัวเองจะสมองเสื่อม มันมีงานวิจัยดังนี้ค่ะ งานวิจัยเนี่ยเขาทดสอบในผู้หญิงวัย เกินกลางคนนิดนึงอะอายุประมาณ 50 ถึง 60 ปี เขาพบว่าให้ผู้หญิงเหล่านี้ดื่มน้ำขิงทุกวันติดต่อกัน 2 เดือน พบว่ามันช่วยพัฒนาความจำของเขาให้ดีขึ้น เขาเลยสรุปดังนี้ว่า เชื่อว่ามันจะลดโอกาสการเกิดโรคสมองเสื่อมได้นั่นเอง ดังนั้นใครที่ดื่มขิงอยู่ ถ้าคุณกลัวว่าคุณจะความจำเสื่อม กลัวว่าจะเป็นโรคอัลไซเมอร์ในอนาคต เห็นมีคนรอบข้างหรือคนที่บ้านเป็น การดื่มน้ำขิงก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่จะช่วยให้คุณป้องกันการเกิดโรคอัลไซเมอร์หรือสมองเสื่อมได้นะคะ ใครเข้ามาพิมพ์ชื่อเล่นมาได้นะ หมอเฟิร์นจะได้เรียกชื่อถูกเนาะ ข้อที่3 ข้อนี้ หมอเฟิร์นทำอยู่แล้วก็มัน work มากๆ การดื่มน้ำขิงสำหรับผู้หญิงนะคะ ข้อนี้ก็คือช่วยลด อาการปวดท้องประจำเดือนได้ ข้อนี้มันมีเป็นปัญหามากเลยนะ ขนาดหมอเฟิร์นเองเนี่ย ตั้งแต่เด็กละเป็นคนที่ปวดท้องมากๆเลย ใครปวดท้องบ้าง ใครปวดท้องพิมพ์ปวดท้องเลยนะ คุณ เกตหรือเปล่า ต้มดื่มน้ำขิงในปริมาณเท่าไหร่คะ ถึงจะป้องกันสมองเสื่อม เดี๋ยวหมอเฟิร์นดูให้นะ ถ้าในงานวิจัยนะ เขาใช้ขิงสกัด ดังนั้นมันก็หมายความว่ามันใช้ปริมาณที่เข้มข้นกว่าการที่คุณต้มดื่มเป็นขิงสด ดังนั้น แนะนำให้คุณดื่มขิงสด จริงๆขิงสดก็ดี แต่ว่าในงานวิจัยเขาต้องการปริมาณที่ชัดเจน ดังนั้นเขาเลยใช้สกัดแล้วให้ คุณผู้หญิงดื่ม ดังนั้นจริงๆการกินขิงสดก็ช่วยได้ระดับหนึ่งแล้ว เพราะว่ากินทุกวันใช่ไหมคะ มาข้อ3ก่อนเนาะ ข้อ3ก็คือช่วยลดอาการปวดท้องประจำเดือน มันมีปัญหามากมายอย่างนี้ เพราะว่าตอนเด็กๆหมอเฟิร์นก็ ดื่มกิน ไม่ใช่ดื่มสิ กินยาแก้ปวดท้องประจำเดือนอย่างเช่นพาราไอบูโปรเฟนเยอะใช่ไหม เราก็คิดนะว่าถ้าเราต้องกินยาแก้ปวดในทุกๆวันแบบเนี้ย ไปจนกว่าเมนเราจะหมดเนี่ย เราจะสะสมสารเคมีทุกๆเดือนอย่างเงี้ย แป๊บหนึ่งนะคะแบบสะสมสารเคมีทุกๆเดือนไปทุกปีทุกปีแล้วตับไตของเราอ่ะมันจะ ยังโอเคอยู่ไหมพอไปเรียนแพทย์แผนไทยประยุกต์ที่มอแม่ฟ้าหลวงใช่ไหมก็ได้รู้ว่าขิงเนี่ยมันมีอยู่ในตำรับยาโบราณด้วยนะที่เขาใช้กันมาตั้งนานแล้วอ่ะที่ใช้รักษาโรคเกี่ยวกับสตรีเนาะใช้ทั้งแม่หลังคลอดใช้ทั้งในตำรับยาแก้ปวดท้องประจำเดือนคือมันมีเยอะมากแล้วในปัจจุบันงานวิจัยก็ยังบอกอีกว่าขิงเนี่ยถ้าคุณกินมันจะช่วยลดอาการปวดท้องประจำเดือนได้และเขากินขนาดไหนก็คือในงานวิจัยเขาบอกว่าให้คุณกิน ก่อนประจำเดือนมา4วัน แล้ว ผลปรากฏว่าเขาเทียบกับกลุ่ม 2-3 กลุ่มเนาะกลุ่มแรกกินขิงเนี่ยแหละขนาด250 มิลลิกรัมกลุ่มที่2กินไอบูโปรเฟนเนี่ยแหละ400 มิลลิกรัมอีกกลุ่มหนึ่งกินยาแก้ปวดท้องประจำเดือนก็คือ mefenamic acid 250 มิลลิกรัมเนาะเทียบกันเขาพบว่าได้ผลพอกันเลยดังนั้น มันก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะถ้าใครที่ไม่อยากกินยาที่ใช้สารเคมีเนี่ยคุณสามารถกินน้ำขิงหรือซื้อเป็นขิงผงขิงเป็นเม็ดก็มีเนาะแทนกันได้โดยถ้ากินแบบเนี้ยมันเป็นของจากธรรมชาติดังนั้นมันจะสะสมในร่างกายน้อยกว่าการที่คุณกินยา ซึ่งไอยาแก้ปวดท้องประจำเดือนเนี่ยส่วนใหญ่มันจะเป็นยาในกลุ่ม NSAID ยาในกลุ่มเนี้ยมันเป็นยาแก้อักเสบที่ถ้าคุณมีแผลในกระเพาะหรือถ้าคุณไม่ได้กินข้าวเนี่ยมันอาจจะทำให้ไประคายเคืองกระเพาะได้ดังนั้นมันอันตรายกว่าการที่คุณกินน้ำขิงหรือกินยาที่เป็นขิงแน่นอน ดังนั้นพอหมอเฟิร์นรู้อย่างเงี้ย ว้าวมากว้าวมากข้อเนี้ยก็คือ เราสามารถมีอีก choice หนึ่งได้เลยนะซึ่งอันนี้หมอเฟิร์นทำมาละก็เลยเอามาบอกคุณว่าทำก่อนที่ ประจำเดือนมา4วันผลปรากฏว่าอาการปวดลดลงคือไม่ได้บอกนะว่ากินแล้วคุณจะ ไม่ปวดท้องแต่มันช่วยให้คุณมีอาการปวดท้องลดลง และช่วยให้คุณปวดท้อง ในช่วงเวลาที่สั้นลงก็คือเราจะหายปวดท้องเมนได้ เร็วขึ้นนั่นเองและอันนี้ก็คือมันจะไปช่วยคุณลดการใช้ยาของที่ทำมาจากสารเคมีพูดง่ายก็คือยาฝรั่งนั่นเองดังนั้นคุณสามารถใช้ขิงที่เป็นสมุนไพรใกล้ตัวของคุณเนี่ยต้มดื่มได้ต้มยังไงต้มง่ายๆเลยคุณก็ฝานไว้สัก 3-4 แว่นแล้วก็ต้มกัน ชงกับน้ำร้อนเนาะแล้วก็รอให้อุ่นซึ่งถ้ารอให้อุ่นเนี่ยมันจะได้สารสำคัญในขิงด้วยก็จะมีประโยชน์ต่อคุณมากๆเลยดังนั้นข้อเนี้ย คือมันมีประโยชน์มากๆ ถ้าใครได้รับประโยชน์จากความรู้ในวันนี้อยากให้แชร์ออกแบ่งปันออกไปเยอะๆ เพราะว่ามันจะช่วยผู้หญิงหลายคนที่ปวดท้องประจำเดือนเหมือนกัน ช่วยอีกหลายคนที่กลัวว่าจะสมองเสื่อม ช่วยอีกหลายคนที่กลัวว่าในยุคโควิดว่าจะติดเชื้อแล้วไม่ชอบกินฟ้าทะลายโจรกินอะไรได้บ้าง อันเนี้ยมันมีประโยชน์มากๆ ดังนั้นถ้าความรู้ในวันนี้มีประโยชน์ อยากให้คุณแชร์ออกไปเยอะๆ แล้วพบกันใหม่ไลฟ์หน้า ขออวยพรให้คุณเนี่ยมีสุขภาพที่แข็งแรงและหน้าเด็กลง เรามีคนดื่มน้ำขิงเยอะมากๆ ดังนั้น ถ้าชอบเกี่ยวกับสมุนไพรเนี่ยหมอเฟิร์นก็จะเอามาทำให้ความรู้ไลฟ์ให้คุณบ่อยๆ ทำคลิปสั้นให้คุณบ่อยๆนะคะ ชื่นชมมากๆเลยที่ยังมีคนดื่มน้ำสมุนไพรอยู่เยอะแยะเลย หมอเฟิร์นก็เป็นคนที่ดื่มเกือบจะทุกวันเหมือนกันเนาะ ดังนั้นวันนี้